สวัสดีค่ะ ต่ายแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ กลับมาตามคำเรียกร้องค่ะสำหรับเรือนพรรณรายยกใต้ถุนสูงค่ะ คลิปเดิมค่ะ ชั้นล่างเป็นงานเสาเหลี่ยมค่ะ คลิปนี้ขอนำเสนอเรือนพรรณรายยกใต้ถุนสูง เสาสักธรรมชาติค่ะ เรือนพรรณรายค่ะ เป็นเรือนไม้ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง โซนครัว หนึ่ง ห้องรับแขก พร้อมระเบียงนั่งรับลมด้านหน้าค่ะ ถือเป็นแบบบ้านที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของเราเลยทีเดียวค่ะ ที่มีผู้ให้ความสนใจชมนับล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ แบบบ้านยกใต้ถุนสูงทุกแบบทุกหลังของเราค่ะ จะเป็นแบบปลูกในพื้นที่ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นก็จะต้องทำงานฐานรากตอหม้อคานคอดิน เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวบ้านทุกหลังก่อนค่ะ โครงสร้างหลังคาค่ะ เป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์ค่ะ มุงทับด้วยหลังคา single roof ค่ะ ซึ่งเป็นหลังคานำเข้าจากต่างประเทศค่ะ มีหลากหลายเฉดสีให้เลือกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมความงามภายในกันเลยค่ะ หลังนี้ค่ะจะมีส่วนเพิ่มเติมจากเดิมคือหลังคาคุมบันไดสเต็ปแรกค่ะ ขึ้นมาค่ะก็จะพบกับโซนชานพักบันไดค่ะ ไว้นั่งเล่นกินลมชมวิวรับแขกก่อนขึ้นตัวเรือนเลยค่ะ ก็จะติดช่อไฟสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นบันไดมาชั้นบนค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของโซนระเบียงก่อนที่เราจะเข้าตัวเรือนชั้นในค่ะ ตอนนี้ระบบไฟติดตั้งพร้อมใช้งานแล้วค่ะ โคมไฟเป็นโคมไฟคริสตัลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ลงสีไว้เงางามมากเลยค่ะ ในโซนด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีในมุมของมุมนั่งเล่นที่จะทำเป็นม้านั่งค่ะ ไว้นั่งรับลมเช่นเดียวกันค่ะ ประตูทางเข้าด้านหน้าค่ะ ติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนคู่ค่ะ ลายผีเสื้อสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เข้ามาในโซนด้านในค่ะ ในส่วนของโซนห้องรับแขกค่ะ จะติดตั้งเป็นตัวบานหน้าต่างค่ะ ยาวถึงพื้นเลยค่ะ เพื่อเพิ่มความโปร่งให้กับในโซนนี้นะคะ แต่เราก็ได้ติดตั้งตัวซับวงกบค่ะ ซึ่งเป็นซับราวกันตกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับพื้นที่ในโซนห้องรับแขกนี้ค่ะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของช่องประตูทางเดินที่จะเชื่อมไปยังในโซนเรือนด้านในค่ะ ตัวประตูห้องนอนค่ะ ติดตั้งเป็นประตูบานเลื่อนค่ะ ไซส์ขนาด เก้าสิบคูณสอง เมตร พร้อมติดตั้งซับวงกบสวยๆเลยค่ะ ห้องนอนขนาด สามเมตรห้าสิบคูณสี่ เมตรค่ะ ฝ้าภายในค่ะ ติดตั้งเป็นฝ้าทรง slope ค่ะ เพื่อความโปร่งโล่งสบายภายในห้องค่ะ สามารถเปิดหน้าต่างรับลมเย็นๆได้เลยค่ะ ถัดมาด้านในค่ะ เป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ติดตั้งเป็นบานสไลด์เช่นเดียวกันค่ะ ขนาด สามเมตรห้าสิบคูณสี่ เมตร ตัวเรือนของเราเป็นตัวเรือนไม้สักค่ะ กู่นอกกู่ในสองชั้นค่ะ แต่งสีด้วยสี wood stain ค่ะ ซึ่งมีหลากหลายเฉดสีให้ลูกค้าเลือกค่ะ อยากได้เป็นโทนเข้มโทนอ่อนแจ้งได้เลยค่ะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำชั้นบนค่ะ ภายในค่ะติดตั้งเป็นงานปูกระเบื้องพื้นและกระเบื้องผนังค่ะ อยากได้กระเบื้องลายไหนแบบไหนแจ้งได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดค่ะอยากได้เป็นงานพื้นไม้ผนังไม้ติดตู้อาบน้ำก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ตามแปลนเดิมค่ะ ห้องน้ำชั้นบนจะมีสองห้องค่ะ แต่ว่าหลังนี้ลูกค้ามีการปรับเปลี่ยนแบบแปลนค่ะ ให้เหลือห้องน้ำชั้นบนแค่หนึ่งห้องค่ะ และพื้นที่ที่เหลือปรับเปลี่ยนเป็นโซนครัวชั้นบนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมโซนอื่นๆกันค่ะ ในส่วนของพื้นที่ชั้นล่างค่ะ เสาล่างใช้เป็นเสาสักธรรมชาติค่ะ ตอนนี้แต่งสีแล้วเงาสวยงามมากเลยค่ะ ไม้เสคู่เพิ่มความแข็งแรงและตัวตรงรับพื้นที่เราวางกันแบบถี่ๆแบบนี้เลยค่ะ หลังนี้ลูกค้ามีงานเพิ่มเติมห้องน้ำชั้นล่างมาอีกหนึ่งห้องค่ะ เรือนพรรณรายยกใต้ถุนสูงเสาสักธรรมชาติหลังนี้ค่ะ ราคาพร้อมห้องน้ำชั้นล่างและงานฐานราก ต่อหม้อคานคอดิน เบ็ดเสร็จสวยงามพร้อมเข้าอยู่แบบนี้ ราคาอยู่ที่ สองล้านสองแสนสามหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดโทรหาต่ายได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่ หก ห้า หนึ่ง สี่ ค่ะ หรือจะแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ แอท เอส สี่ ห้า เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะ